พอแล้ว พอแล้ว dobby เงียบทีเถอะน่า เป็นอะไรไป
dobby ต้องลงโทษตัวเองครับ dobby เกือบพูดไม่ดีเกี่ยวกับครอบครัวตัวเอง
ครอบครัวคุณ
ครอบครัวพ่อมดที่dobbyรับใช้ครับ dobbyต้องคอยรับใช้ครอบครัวเดียวไปตลอดกาล ถ้าพวกเขารู้ว่าdobbyมาที่นี่ นายdobbyต้องมา dobbyต้องมาปกป้องแฮร์รี่ พอตเตอร์ มาเตือนเขาแฮร์รี่ พอตเตอร์ต้องไม่กลับไปที่โรงเรียนพ่อมดแม่มดและโรงเรียนศาสตร์เวทมนต์ปีนี้ มีการวางแผน เหตุการณ์บางอย่างที่จะทำให้เกิดสิ่งเลวร้ายมาก
สิ่งเลวร้ายอะไร ใครวางแผนกัน
ไม่บอกไม่ได้
เอาล่ะ
ปัญหา
ผมเข้าใจแล้วว่าคุณ
จะ
บอกไม่ได้
บอกนายของ
dobby dobby หยุดเดี๋ยวนี้นะ